ตอนนี้ต้องถือได้ว่าทั่วฟ้าเมืองไทยนั้นร้อนจริงๆ ร้อนอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเราชาวกรุงเราร้อนเราก็ยังพอที่จะหาที่หลบได้แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพของเรา แต่ว่าบรรดาเกษตรกรทั้งหลายทั้งร้อนแล้วมันเจอแล้งด้วยฮะ อย่างเช่นที่ลพบุรี เกษตรกรที่นั่นนั้นต้องควักเงินมาจ่ายค่าสูบน้ำบาดาลบ้าง เจาะน้ำบาดาลบ้าง เสียค่าปั่นไฟ เพราะว่าต้องใช้เครื่องสูบน้ำสูบน้ำเข้าไปใช้ในการเกษตร ผมกำลังพูดถึงภาวะวิกฤตน้ำ แถวแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คุณธีรภพพัฒนามีรายงานพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ที่นั่นครับ
ซุ้มประตูทางเข้าวัดหนองบัวใหญ่โผล่ขึ้นเหนือน้ำราวหนึ่งเมตรซึ่งเดิมทีวัดแห่งนี้จมอยู่ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีมากกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าวิกฤตภัยแล้งกำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่หรือไม่ ชาวบ้านอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้อ่างเก็บน้ำหลายครัวเรือนยอมรับว่าปัจจุบันไม่ได้ใช้น้ำจากเขื่อนแล้วเนื่องจากต้องสละให้ภาครัฐนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าและสิ่งที่จำเป็นและเพื่อต่อสู้กับสภาวะภัยแล้งทำให้ชาวบ้านต้องควักเงินร่วมแสนบาทเจาะน้ำบาดาล ทำให้ช่วงหน้าแล้งต้องแบกรับภาระค่าปั่นไฟเพื่อดึงน้ำมาใช้ในการเกษตรและครัวเรือนกว่า สองพัน บาทต่อเดือน ภัยแล้งในพื้นที่เราได้รับผลกระทบยังไงบ้างฮะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
ครับ
อืมเห็นเห็นมันแรงก็โอ้โหน้ำท่าก็ไม่พอใช้กันนะ
ยังไงบ้างครับ ครับ
อืม
อืม
มันแรงมาก แล้วก็ร้อนมาก <laughs>
ไม่มีน้ำใช้แปลงที่ว่าอยู่ติดสายตีเนี่ยเขาก็ปลูกประมาณช่วง เดือน ปลายฝนมานะเขาจะไม่ได้
ครับ
ถ่ายทิ้งไปหมดแล้ว ไอ้ส่วนนะปลูกที่ขยักไว้สองไร่ปลูกมัน มันก็ยังพอได้
ครับ
แต่ข้าวโพดนี่จบเลย
ครับ ทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้น้ำเขื่อน
ไม่ได้ใช้น้ำเขื่อนเนี่ยพึ่งไม่ได้เพราะว่า เขาบอก ปล่อยมาไม่พอค่ากระแสไฟฟ้าเขา
ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ลงพื้นที่สำรวจทั่วทั้งบริเวณเหนือและใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พบว่าหลายพื้นที่น้ำลดลงจนเห็นหน้าดินสามารถเดินหรือนำรถลงไปยังบริเวณอ่างเก็บน้ำได้ ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พบว่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับจนผมสามารถลงมายืนที่ต่อหม้อสะพานทางรถไฟข้ามอ่างเก็บน้ำได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองสุดลูกหูลูกตาทั้งสองฝั่งตอนนี้ต้องพบกับโขดหินโขดดินรวมไปถึงซากวัดเก่าหนองบัวใหญ่ที่เริ่มโผล่พ้นน้ำแล้วครับ จากการตรวจสอบปริมาณน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พบว่ามีน้ำคงเหลืออยู่เพียง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุสูงสุด เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และหากเปรียบเทียบในช่วงปีเดียวกัน พบว่าปีนี้น้ำเหลือน้อยกว่าปีที่ผ่านมา
สำหรับ เข้าสู่ต้นฤดูฝน ก็คือณวันที่หนึ่ง พฤษภาคม นะครับก็จะมีหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านนะครับเป็นต้นทุนที่จะใช้ ไปอีกซึ่งแผนการระบายน้ำเราก็ยังคงมีอยู่ เดือนละประมาณสี่สิบล้านในกรณีที่ฝนทิ้งช่วง นะครับหรือมีปรากฏการณ์เอลนีโญทำให้ฝนตกล่าช้าลงไปในช่วงนี้ถ้า มันล่าไปเราก็ยังคงมีน้ำ
ทางด้านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์ย้ำว่าปริมาณน้ำมีเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและการรักษาระบบนิเวศตลอดทั้งปี ขอประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางอย่ากังวล เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพทินภพพันธนามสำนักข่าววันนิวส์ รายงาน